เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์เปิดกีฬาภายในสร้างความสามัคคีพัฒนาองค์กรในทุกด้าน ที่โดมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายไพโรจน์มาลากุลณอยุธยา นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกีฬาสีเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนพนักงานทุกภาคส่วนเข้าร่วมในพิธีเปิดสำหรับโครงการกีฬาสีเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม จะทำการแข่งขันทุกวันพุธ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อเป็นการฝึกผู้นำผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เพื่อให้พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ เพื่อให้พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง รู้จักการวางแผนในการทำงาน เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการออกกำลังกายและเล่นกีฬา ซึ่งได้กำหนดประเภทกีฬาที่ทำการแข่งขันไว้สองประเภทได้แก่กีฬาทั่วไปและกีฬาพื้นบ้าน กีฬาทั่วไปนั้นมีเจ็ดชนิดกีฬา ได้แก่วอลเลย์บอล บาสเกตบอล แบดมินตัน แชร์บอล ฟุตซอล ตะกร้อ เปตอง ส่วนกีฬาพื้นบ้านนั้นมีห้าชนิดกีฬาได้แก่ กู้ระเบิด วิ่งผลัดซูเปอร์แมน วิ่งซ่อนลูกปิงปอง และวิ่งหนีบอล รวมถึงการแข่งขันชักเขย่อ โดยนายไพโรจน์มาลากุลณอยุธยาได้กล่าวว่าโครงการกีฬาสีเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้ จัดให้ผู้บริหารพนักงานเทศบาลได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬา เป็นการปลูกฝังให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีระเบียบ มีวินัย มีความรับผิดชอบ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ใช้การกีฬาเป็นกิจกรรมนันทนาการ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นับเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคนให้เป็นคนดี มีคุณภาพ ส่งผลให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรือง News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน